สิบจัดสร้างถวาย ทีมงานสะพานบุญลูกเทวดา นำโดยดรเสมองิ้วงามอาจารย์ป๋อง สุพรรณ เหรียญนั่งพานพระราชภาวนาวชิรคุณหลวงปู่จื่อ พันธมุตโต รุ่นเพิ่มทรัพย์ ในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดเขาตาเงาะอุดมพร จังหวัดชัยภูมิ และมีพระเกจิอาจารย์เข้าร่วมพิธีพุทธาภิเษก คือพระสุวิรยานที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดชัยภูมิ พระครูประโชติปัญญากร หลวงพ่อคุณวรปัญโยเจ้าอาวาสวัดบัลลังก์ รวมถึงศิษยานุศิษย์เข้าร่วมพิธีปลุกเสกครั้งยิ่งใหญ่ส่งท้ายปี เหรียญนั่งพานปีมะแมรุ่นเพิ่มทรัพย์ จะสร้างเพื่อถวายพระราชภาวนาวชิรคุณ และทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา เป็นเหรียญอันทรงคุณค่าปราณีตสวยงาม เพิ่มบุญเพิ่มทรัพย์ เพิ่มโชคลาภแก่ผู้ครอบครอง และยังเป็นเหรียญนั่งพานรุ่นแรกแห่งครั้งประวัติศาสตร์อีกด้วย อาจารย์ป๋อง สุพรรณ ติ๊งโน้ตแปดริ้ว และทีมงานลูกเทวดาทุกท่าน ขออนุโมทนาบุญใหญ่กับท่านสุภาพบุรุษผู้ใจดี และท่านสุภาพสตรีผู้ใจกุศลทุกท่านมาณที่นี้ด้วยเถิด
ขอให้ผมพูดวันนี้ให้ทุกคนมีแต่ความเจริญนะครับ รวย ปลอดภัยสุขภาพแข็งแรง